อ่ะตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจนะครับมีอยู่ที่สี่นะครับยอดติดตามมีอยู่ที่เจ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับบวกติดตามแฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีแฟนเพจนะครับแล้วมียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามแฟนเพจน้อยนะครับอ่าอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาได้นะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ หากเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนี้ไม่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่เลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่ม อ่าถูกใจนะครับบวกติดตามแฟนเพจนะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีเรทราคาและก็ความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับอ่าผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ อ่าพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตัวนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของแฟนเพจด้านบนตรงนี้นะครับ เอาละนำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับหรือว่ายอดผู้ติดตามแฟนเพจไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เอาพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเนี่ยเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับเอาพอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของ อ่าแฟนเพจนะที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์แฟนเพจถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์แฟนเพจมาไม่ถูกต้องนะครับยอดการกดถูกใจผู้ติดตามนะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับว่ามีวิธีการเติมเงินเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินนะครับที่เราต้องการจะเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับอ่าเราก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอ่าก็สามารถมาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการโอนเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปนะครับมาแนบนะครับด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับอาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับอารมณ์ถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับพอจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับอ่าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจนะครับมีอยู่ที่สี่นะครับยอดติดตามมีอยู่ที่เจ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบนติดตามแฟนเพจของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ครับยอดการกดถูกใจบนติดตามแฟนเพจใน Facebook ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ อ่าโดยที่ยอดการกดถูกใจนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบหกกันแล้วนะครับยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสิบเก้าคนกันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปนะครับไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็รวดเร็วมากๆนะครับ อ่ะพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับ อ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวชื่อเรือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับเลือกติดต่อมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ